สวัสดีครับ เดี๋ยวบทนี้จะให้ดูเรื่องของ DHCP นะครับถ้าตามภาพนี้นะครับ จะเห็นว่ามีเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น DHCP 3 ตัวนะครับ จะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวจริง ตัวนี้ DHCP เซิร์ฟเวอร์ตัวจริงนะครับ ตัวนี้จะต้องแจกเบอร์ 10.10.10 ทีนี้มันมีอีก 2 ตัวที่เป็น DHCP ปลอมนะครับ 2 ตัวก็จะมีเราเตอร์ตัวปลอมตัวหนึ่งแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ตัวปลอมตัวหนึ่ง ผมให้ดูนะครับ ตัว Client จะได้รับ IP นะครับ ตัวนี้ได้เบอร์ 10 นะครับ PC ตัวที่ 2 ได้เบอร์ 20 นะครับ PC ตัวที่ 3 นะครับ ได้เบอร์ 30 นะครับ ผมจะเอา PC มาต่อเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งจะให้ดูว่าได้เบอร์ไหนนะครับรอสักครู่นะครับ ปัญหาหนึ่งที่เกิดก็คือ <coughs> ต้องรอสักครู่นะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราได้ IP ถูกต้องนะครับ เราจะสามารถออกอินเทอร์เน็ตได้ปกติ ทีนี้มันมีโปรแกรมประเภทพวกสปายแวร์นะครับสปายแวร์หรือว่าคล้ายๆพวก NetCut ก็ได้ครับ มีความต้องการ แจก IP ผิดพลาดให้กับเครื่อง client เพื่อให้คนอื่นออกอินเทอร์เน็ตไม่ได้ หรืออีกเคสหนึ่งก็คือมีใครเอา เราเตอร์มาต่อนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวอุปกรณ์ที่แจก DHCP ได้เนี่ยมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็น Access Point Router นะครับ ผมให้ดูนะครับตัวนี้นะครับมาต่อ นะครับ เราดูว่าได้ IP อะไรนะครับ โอเคได้เบอร์ 20 นะครับ ก็สรุปง่ายๆ ถ้าตัวไหน ไม่ได้เบอร์ 10 นะครับ ตัวนั้นออกเน็ตไม่ได้นะครับ ทีนี้วิธีป้องกันทำไงครับ ให้ได้ทุกตัวเนี่ยได้ IP ที่ถูกต้อง มันจะมี command นะครับ command ที่ชื่อIP dhcp snooping ถ้าเป็นใน switch Cisco นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เข้าไปที่ switch ถ้าเป็น switch Cisco นะครับ ให้พิมพ์อย่างนี้นะครับ enable เข้าไป นะครับเข้ามา config กันนะครับ ก็พิมพ์ IP dhcp snooping นะครับแล้วก็ IP dhcp snooping VLAN 1นะครับพิมพ์2 command นี้ก่อน อันนี้เฉพาะ switch Cisco นะครับ switch Cisco 2950 2960 นะครับ พิมพ์ตรงนี้ไป แล้วก็พอเสร็จให้บอกว่าเชื่อถือพอร์ตไหนนะครับ อันนี้ผมจะบอกว่า0/1เท่านั้นที่น่าเชื่อถือนะครับ ผมก็เข้าไปนะครับ interface F0/1 นะครับ ก็พิมพ์ IP DHCP นะครับ snooping trust นะครับ เพิ่มไปอันหนึ่ง อันนี้ความหมายคือเชื่อถือเฉพาะ 0/1 นะครับ ว่าเป็น DHCP ปกตินะ DHCP มันจะปล่อย broadcast ออกมาตลอดเวลานะครับ เพื่อดูว่าใครมาขอหรือเปล่านะครับเซตแค่นี้มาดูนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วว่าได้ผลจริงไหม นะครับ PC 0นะครับลองกดดูนะครับ กด static ทีหนึ่ง DHCP ทีหนึ่ง ต้องได้เบอร์ 10 นะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ ดูว่าได้เบอร์ 10 จริงไหม นะครับ ทุกตัวต้องได้เบอร์ 10 เท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ ทั้ง 4 ตัวนะครับ จะได้เบอร์ 10 ทั้งหมดนะครับ ก็คือเราเชื่อถือแค่0ทับ1พอร์ตเดียว โอเคไหมครับ อันนี้คือเพื่อความปลอดภัยนะครับ กันคนเอาตัว DHCP มาต่อ จะเป็น Access Point เป็น Router มาต่อนะครับ เราก็ใช้ command dhcp snooping โอเคนะครับ ก็คงได้ความรู้พอสมควรนะครับ เกี่ยวกับ dhcp snooping โอเคครับ สวัสดีครับ